สวัสดีครับวันนี้มาคุยเรื่องรถบรรทุกน้ำหนักเกินแล้วไปก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเมืองหรือสภาพถนนหลายๆคนก็เจอปัญหาเนี่ยทนายความไปทำคดีนี้ก็กลายเป็นทนายความเป็นคนเลวไปด้วยซึ่งมันไม่ใช่สิทธิของตัวผู้ต้องหาหรือสิทธิมนุษยชนเนี่ยสิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เข้าสู่กระบวนการที่กฎหมายอนุญาตและตาไว้ในคดีนี้ศาลชั้นต้นเนี่ยมีคำพิพากษาให้จำเลยเนี่ยหรือคนขับรถเนี่ยจำคุกไม่รอเพราะฉะนั้นเวลาท่านขับรถและน้ำหนักเกินเนี่ยท่านรู้ทั้งรู้แล้วท่านยังไปไปบรรทุกเนี่ยไม่รอดหรอกครับศาลฎีกาก็ไม่รอหรอกครับรอเนี่ยรอออกจากเรือนจำคดีนี้มันเป็นคดีที่จั่วหัวบอกว่าทำลายสังคมทำลายเศรษฐกิจทำลายสภาพถนนเป็นอันตรายต่อคนทั่วไปทำไมทนายไปช่วยมันจุดเริ่มต้นเงินตัวผู้ต้องหาเนี่ยขนอ้อยครับเขาเอาอ้อยเนี่ยมาใส่ในรถก็ใส่บรรทุกกันปกติเหมือนที่ท่านเห็นบนถนนน่ะคำถามคือท่านลองดูป่าอ้อยมันมีที่ชั่งน้ำหนักไหมมันไม่มีเขาขับออกจากถนนตำรวจทางหลวงเห็นก็เลยเฮ้ยลงมาลงมาเดี๋ยวไปด่านชั่งก็เลยขับรถเนี่ยพารถไปที่ด่านชั่งบอกว่าเมื่อไปถึงด่านชั่งถึงไปรู้ไปชั่งอ่ะห้ามบรรทุกน้ำหนักเกินก็กลายว่าน้ำหนักเกินน้ำหนักเกินศาลก็เลยจำคุกเพราะว่าบรรทุกน้ำหนักเกินนี่สภาพข้อเท็จจริงของคดีเป็นอย่างนี้พ่อแม่เขาครอบครัวเขานายจ้างเขาก็เห็นว่าศาลลงโทษหนักผมก็เขียนอุทธรณ์โต้แย้งคำพิพากษาศาลชั้นต้นในประเด็นเรื่องทำไมลงโทษเขาถึงหนักผมก็สองจิตสองใจนะครับว่าเอ๊ะมันจะได้ไหมก็ยังดีดีกว่าไม่ไม่ได้อุทธรณ์ผมก็บอกญาติเขาไปถ้าคุณจำยอมแล้วก้มหน้าก็ตามนั้นไปอยู่ในเรือนจำซะคนขับมันอายุแค่ยี่สิบเอ็ดเองก็อนาคตก็ดับวูบสังคมไทยเป็นสังคมเหมือนจะให้โอกาสคุณก็เห็นตามข่าวเนี่ยเหมือนจะให้โอกาสเห็นไหมก็ยืนยันว่าศาลมีสามศาลมีช่องทางเดินต่อก็อย่าเพิ่งไปย่อท้อกับชีวิตเราต้องเดินต่อไปแต่ในอุทธรณ์ผมไม่มีคำว่าจนคำว่าจนไม่ได้เป็นเหตุให้เราไม่ติดคุกฉะนั้นแล้วอย่าอุทธรณ์ประเด็นว่าเนื่องจากจนความจนไม่ได้ทำให้เราไม่ติดคุกนะหลายคนหลงประเด็นอ้างไปเลยว่าจนจนเงินไม่มีมีภาระเยอะไม่ใช่นะครับประเด็นโต้แย้งเป็นเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องข้อข้อเท็จจริงอย่างคดีนี้สภาพข้อเท็จจริงที่บอกครับว่าเขาขับรถจากที่ตัดอ้อยแล้วก็ขับมาปกติบนทางซึ่งยังไม่ถึงด่านชั่งตำรวจก็ไปเรียกเขาจับก็ไปชั่งน้ำหนักปรากฏว่าเกินก็เกินไม่เยอะหรอกถ้าผมจำไม่ผิดประมาณเจ็ดร้อยกิโลอ่ะโอเคนะครับก็เป็นอุทาหรณ์และเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดทุกช่องทางแล้วก็มีอะไรก็ inbox มาช่องทางไอ้แพลตฟอร์มสีเขียวอ่ะโอเคเนาะครับสวัสดีครับ